สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายลินมาอีกแล้วพี่น้องค่ะ มานั่งเว้าแจ๋วๆอยู่ข้างริมตลิ่งพี่น้องมื้อนี้อากาศดีหลายๆแต่ก็มีลมเนาะค่ะเนาะบ่มั่นใจว่าลมสิพัดผ่านวิดีโอยายลินบ่มื้อนี้ยายลินมีแนวสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังหัวข้ออ่าหนึ่งก็คือทำไมสาวไทยชอบเอาผัวฝรั่งหนุ่มไทยเยอะแยะมากมายก่ายกองทำไมไม่เอาอยากรวยกันนักตายไปได้อะไรไปบ้างเนาะค่ะเนาะยายลินไปเห็นอยู่ใน คอมเมนต์หนึ่งผู้ชายไทยเพิ่นถามถามมาเพิ่นอยากรู้เนาะค่ะเนาะซึ่งก็ อ่ายายลินก็เลยหยิบยกมาเว้าสู่กันฟังหรือว่าพี่น้องเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นดีๆกว่าที่ยายลินเว้าออกไปนี่ก็เอามาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังได้เด้อค่ะเด้อว่า แต่ละคนแต่ละมุมมองเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็สิเว้าให้ฟังเว้าสู่กันฟังแบ่งปันอ่าทัศนคติมุมมองต่างๆไปเนาะค่ะเนาะว่าการเอาผัวไทยหรือผัวฝรั่ง เรื่องตายบ่ว่าสิเอาผัวใดคันเว้าเรื่องตายก็เอาอิหยังไปบ่ได้จักอย่างอยู่แล้วบ่ว่าเจ้าสิเป็นเศรษฐีหรือยาจกสิเป็นฮอดพระเจ้า อั่นแผ่นดินตายก็เอาหยังไปบ่ได้บ่มีไผเอาหยังไปได้ค่ะอ่าด้วยเหตุและผลองค์ประกอบต่างๆเป็นหยังสาวไทยจั่งค่อยนิยมมาเอาผัวฝรั่งค่ะพื้นฐานของการมีแฟนเนาะค่ะเนาะ ยายลินขอออกตัวไว้ก่อนว่าคลิปนี้บ่ได้หมายความว่าผู้ชายไทยเป็นคนเลวนะคะ ฝรั่งเลวก็หลายผู้ไทยไทยดีก็เยอะแต่บุคคลที่เราพบเจอใช้ชีวิตมาก็บ่สามารถที่สิประคับประคองอ่าชีวิตคู่ไปนำกันได้อาจสิติดเหล้าติดการพนันติดผู้หญิงผู้หญิงหรือขี้เกียจคร้าน การทำงานบ่ทำหน้าที่สามีที่ดีเพียงพอบ่หามาให้ลูกให้เมียกินอิ่มท้องเพียงพอมีหนำซ้ำตบตีเลี้ยงด้วยบุฟเฟต์นะคะเลี้ยงด้วยบุฟเฟต์ก็คืออ่าฟาดด้วยแข้งด้วยขาขุมตาแหล่ขุมตาดำซึ่งยายลินก็ผ่านจุดนี้มาแล้วค่ะนี่คือเหตุผลหลักๆที่ ความรุนแรงในครอบครัวเนาะค่ะเนาะค่ะก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปหลายๆคนก็อ่า ทิ้งผัว ยอมยอมทิ้งผัวไทยมาเอาผัวฝรั่งเพื่อเพราะว่าสิได้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น บ่รู้ดอกค่ะว่าการมาเอาผัวฝรั่งชีวิตสิดีขึ้นบ่แต่โดยความเสี่ยงดวงพี่น้องค่ะก็เท่ากับซื้อเลขนั่นล่ะค่ะดวงดีก็ถูกดวงบ่ดีก็ซื้อต่อไปเอาผัวฝรั่งก็คือกันล่ะค่ะเสี่ยงดวงโชคดีได้ผู้เขาบ่ฆ่าบ่ตีก็ยังไคกว่าอยู่กับผัวไทยที่ซ้อมซุมื้อตีซุมื้อติดหวานติดยาเนาะค่ะเนาะมาเอาผัวฝรั่งน้อยนักน้อยหนานะคะที่สิที่สิเจอแบบทารุณกรรมร่างกายน้อยนักน้อยหนาที่สิเจอเปอร์เซ็นต์มันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็มีน้อยขึ้นอยู่กับโชคไผโชคมันค่ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าชายไทยนี่ถ้าดีอยู่แล้ว ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีดี เพิ่นก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพิ่น ลูกเมียเพิ่นก็อยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่ อันนี้เราก็รู้รู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในกรณีผู้โชคบ่ดีก็เลิกรากันไป ก็มาเริ่มต้นใหม่กับชายต่างชาติ ซึ่งการที่สิเอาชายต่างชาตินี่ เสี่ยงดวงบ่พอก็เสี่ยงชีวิตคือกันพี่น้อง คำว่าเสี่ยงชีวิตก็บ่ได้เสี่ยงแค่เฉพาะกับฝรั่งเดะ อยู่กับคนไทยก็เสี่ยงคือกัน ฆ่าแกล้งกันก็เท่าที่เราเห็นในข่าว ชีวิตทุกคนอยู่ในความเสี่ยงหมด สิได้ดีหรือบ่ได้ดีขึ้นอยู่กับโชคพี่น้อง ขึ้นอยู่กับโชคค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นโชคบ่พอยังดวงวาสนาอีก องค์ประกอบหลายๆอย่างกว่าผู้หญิงไทยเหล่านี้สิผ่านพ้นวิกฤตชีวิตต่างๆไปได้ ถ้าหากว่าชายไทยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เป็นผู้ดูแลครอบครัวให้อยู่อิ่มกินเต็มอยู่แล้ว ผู้หญิงไทยผู้นั้นๆก็คงสิบ่บ้านแตกสาแหรกขาด มา อ่า ดิ้นรนถึงต่างแดนบ้าง ถึงขั้นเสียชีวิต ถูกทำร้ายร่างกาย ฆ่าแกล้งถึงเสียชีวิตก็หลาย อ่า หลายคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ด้วยเพราะว่าเหตุและผลเหล่านี้เนาะค่ะเนาะ สาวไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มามีแฟนฝรั่งแล้วนี่สถานะเขาดีขึ้น สิด้วยจากสามีให้ก็ดี หรือหาเอาเองก็ดีค่ะ โอกาสที่สิทำงานทำมาหาเงิน หา เอ่อ กินหาอยากในเมืองนอกแล้วเหลือมีโอกาสเหลือเก็บ มันมีมากกว่ากันพี่น้องคะ เอาฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสที่สิหาเก็บหากำสร้างเนื้อสร้างโตมันมีโอกาสกว่าค่ะ อยู่กับสามีคนไทยเปรียบเทียบไปแล้วหาแทบล้มแทบตาย หามาเลี้ยงผัวบ่พอ ฮอดแต่บ่มีเก็บมีกำเป็นหนี้ตืม นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งหลักๆนะคะ ที่ยายลินเว้านี่ยายลินถูกมาแล้วพี่น้องคะ ค่ะ ยายลินก็เลยเอามาเว้าแบ่งปันกัน ซึ่งผู้หญิงไทยหลายๆท่านก็คงสิถูกมาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ถึงได้ยอม เอ่อ ทิ้งแผ่นดินเกิดมาสู้ตายอยู่ในต่างแดนนี่ หลายๆคนก็ผ่านวิกฤตชีวิตอันโหดร้ายมาจากเมืองไทยแล้ว พอมาอยู่เมืองนอกโชคดีถูกฝรั่งดีก็โชคดีไป ถ้าถูกฝรั่งบ่ดีก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้ชีวิตของลูกผู้หญิง พี่น้องคะ ดังนั้นแล้ว ถ้าผู้ชายไทยที่ฟังอยู่นี่สิว่า โอ้ พวกเจ้าบ่ต้องมาเว้าดอก อันนั้นอันนี้ ก็พวกเจ้าก็มีสิทธิ์คิดต่างได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การปฏิบัติตนต่อลูกผู้หญิง ถ้ามันมีความปลอดภัย มีความสุข อยู่นำแล้วมีความสุข บ่มีไผอยากเลิกลากันดอกค่ะ อยู่แล้วบ่ว่าสิทุกข์ยากปากหมอง ทน เฮาก็ต้องดิ้นรนสู้เคียงคู่กันไป หาสู่กันกินกันอยากไป ส่วนช่วยกัน ต่างช่วยกัน หาบช่วยกัน หนักช่วยกันหยาบ หาบช่วยกันดึง มันหั้งสิค่อยมี แต่ในกรณีที่เลิกราหย่าร้างมันบ่ได้มีจุดนี้พี่น้องจ๋าค่ะ ข่มเหงทางร่างกายจิตใจบ่พอ ผู้หญิงเป็นช้างทั้งเท้าหน้าและเท้าหลังหามาให้กินหาจั่งใดก็บ่เพียงพอพี่น้อง เกิดอาการเบื่อหน่ายอยู่ไปก็บ่มีอนาคตก็ต้องเลิกราหย่าร้างไปหาสิ่งที่ดีกว่าให้ชีวิต บ่มีผู้ใดยอมจมปลักอยู่ให้ชีวิตเจ้าของจมปลักอยู่กับอ่าความทุกข์ทรมานดอกค่ะ ทนตีนทนมืออีกต่างหากนะคะค่ะ ถึงสิมีผัวฝรั่งที่บ่ดีอย่างน้อย ชีวิตที่มาอยู่ในเมืองนอกนี่ก็ยังมีรัฐบาลให้ความช่วยเหลือดูแลนะคะ ในกรณีที่มีลูกนำกัน ถึงแม้ว่าสิเลิกราหย่าร้างไปแล้ว รัฐบาลอยู่นี่เพิ่นก็ดูแลอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีโอกาสได้อยู่กับลูกมากขึ้นนะพี่น้องนะค่ะ แม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีโอกาสได้อยู่กับลูก เพราะว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่รัฐบาลอนุญาตให้เฮ็ดงานแค่สิบหกชั่วโมง เวลาที่เหลือคุณจะต้องไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่กับลูก ซึ่งเด็กอยู่นี่บ่สามารถที่สิฝากไผฝากปู่ย่าตายายไว้ได้ตลอดเวลาคือบ้านเฮาดังนั้นโอกาสที่แม่สิได้มีเวลาอยู่กับลูกนั่นหลายกว่าอยู่เมืองไทย เปรียบเทียบอยู่กับเมืองไทยถ้าเลิกราหย่าร้างกับสามีไปแล้วผัวไปแล้วส่วนใหญ่แล้วหอบลูกไปฝากไว้กับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายให้เลี้ยงให้ผู้เฮาเป็นแม่ก็ต้องหันหน้าลงกรุงเทพดิ้นรนหาเงินส่งมาให้ค่านมค่าเสื้อผ้าค่าใช้จ่ายต่างๆให้ลูก ซึ่งมันแตกต่างกันกับอยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกนี่รัฐบาลอุ้มชูซ่อยเหลือเด้พี่น้องค่ะ นี่คือผลดีว่าเป็นหยังเฮาจั่งอ่าสาวไทยนิยมมาเอาผัวฝรั่งเพราะโอกาสและผลผลดีหลายๆอย่างที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายๆคนได้รับ หนึ่งในนั้นก็คือยายลินถึงยายลินสิบ่ได้เต็มร้อยทั้งหมด แต่ลูกของยายลินก็มีโอกาสได้ศึกษาเอ่อได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลในด้านการศึกษาแล้วก็ให้โอกาสต่างๆ ซึ่งอยู่เมืองไทยสิมีบ่ล่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยสิมีจุดนี้บ่ค่ะยายลินยอมรับได้เลยว่าบ่เสียหลายที่ดิ้นรนหอบลูกหอบเต้ามานี่ ถึงสิลำบากแต่โอกาสและชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเก่ามันย่อมมีแน่นอน จะมีผัวดีหรือบ่ดีนั่นก็ขึ้นอยู่กับโชคเนาะค่ะเนาะขึ้นอยู่กับดวงค่ะ กรณีจั่งผัวไทยนี่เอ้าเลิกแล้วเลิกเลยเด้ค่าน้ำค่านมค่าส่งเสียต่างๆบ่ได้ส่งเสีย ผู้ที่ส่งเสียอยู่แล้ว ดีใจนำนะคะที่คุณทำหน้าที่พ่อคุณทำหน้าที่พ่อของลูกได้ดีที่สุด ขอชื่นชมยินดีสำหรับผู้ที่ส่งเสียเลี้ยงดูลูก ในขณะที่ผู้เจ้าเลิกกันแล้วนี่คุณดูแลลูกช่วยกัน จนว่าลูกใหญ่นี่อ่ายายลินชื่นชมมากๆ แต่ที่ยายลินเว้าถึงนี่คือผู้ชายไทยหลายๆ คนที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เลิกแล้วคือเลิกลูกบ่เคยได้เห็นฮอดหน้าพ่อก็มีค่ะพี่น้องคะแต่ในประเทศอังกฤษนี่ถึงแม้สิเลิกราหย่าร้างกันไปกับฝรั่งแล้วอ่าลูกอยากเห็นพ่อก็ได้เห็น ถ้าพ่อบ่เลวร้ายจนเกินไป ถ้าพ่อบ่ได้เป็นคนที่หลวงตัดสินว่าบ่ให้เจอลูก เขาต้องเป็นคนเลวร้ายขนาดใดที่หลวงต้องตัดสินว่าบ่ให้พ้อลูก แต่ถ้าเขาบ่ได้มีความเลวร้ายขนาดนั้น ลูกเขาก็ยังมีโอกาสได้พบหน้าพ่อตาพ่อเขาเด้พี่น้องค่ะ มีโอกาสได้ใช้เวลานำกันกับพ่อเขา นี่คือชีวิตต่างแดนของสาวไทยที่หลายๆท่านระหกระเหิน เอ่อ ชีวิตผกผันเนาะค่ะเนาะค่ะ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วอยู่เมืองนอก อ่า มันก็มีโอกาสดีจนว่าฮอดลูกใหญ่ จั่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ สามารถเริ่มต้นมีชีวิตใหม่กับผู้ใดก็ได้ที่ให้ความอบอุ่น ให้ความปลอดภัย ให้ความซัปพอร์ตของเขา ซึ่งมันก็เป็นชีวิต วิถีของชีวิตของคนทั่วไปที่สิเลือกสิ่งดีๆให้กับเจ้าของแม่นบ่พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างแดนค่ะ อ่า ในการ อ่า คอมเมนต์ของผู้ชายไทยคนนี้ เออ ผู้ชายไทยเยอะแยะมากมายก่ายกองแปลงบ่เอา ผู้ดีๆเพิ่นก็บ่มาพ้อเรา เพิ่นก็พ้อผู้สมเกียรติกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันจั่งเราชาวนาชาวไร่เราก็พ้อชาวนาชาวไร่นำกันค่ะ หลายหลายคู่เพิ่นก็สร้างก็แปลงนำกันไปจนลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวจน อ่า ได้ไพร่ได้เขยได้ลูกได้หลานนำกันก็ชื่นชมหลายหลายเนาะค่ะเนาะ องค์ประกอบเพิ่น เพิ่นหลายพี่น้อง การที่ผัวเมียคู่หนึ่งสิอยู่นำกันตลอดรอดฝั่งเนาะ ลิ้นกับฟัน อันนี้เราก็รู้รู้กันอยู่แล้ว บ่แม่นว่าเอาะเจาะก็ถิ้ม แอะแจ๊ะก็ถิ้ม เออ มันบ่แม่น มันก็ต้องเหตุผลหนักเติบ มันจั่งค่อยถิ้มกันได้คนเราพี่น้อง แฮ่งอยู่นำกันมีลูกมีเต้านำกัน ความผูกพันกันมันย่อมมีแม่นบ่ แต่มันก็หนักอีหลีนั่นล่ะ คนสาวไทยเราก็จั่งค่อยได้เลิกราหย่าร้างกับแฟนคนไทย ก็เบนหน้ามาเอาผัวฝรั่ง ก็เพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น บางคนมาบ่ทันได้ลูก พอมาได้ลูกกับฝรั่งอยู่เมืองนอก เออ เขาก็มีชีวิตที่แตกต่างจากที่อยู่เมืองไทย แต่บ่ว่าสิมีลูกกับคนไทยหรือมีลูกกับฝรั่ง ชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือสาวไทยทุกๆท่านก็ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบคือเก่าพี่น้องคะค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูล อ่า ลูกเจ้าของไป ตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้ว สิสุขสิทุกข์ก็ต้องสู้ต้องทน สิหนาวสิเป็นจั่งใดก็ต้องกัดฟันทน เพราะโอกาสดีดีในต่างประเทศมันมีหลายกว่าอยู่เมืองไทย อันนี้ยายรินบอกได้เต็มปากเต็มคำค่ะ ค่ะว่าจั่งซั้นสาวไทยอยู่นี่เพิ่นก็บ่ทนอยู่นี่ดอกค่ะ เนื่องด้วยโอกาสดีดีที่มีให้ทางตัวเองแล้วก็ลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้ อ่า อาจสิบ่ได้ตอบโจทย์คำถามของ อ่า ผู้ชายไทยคนนี้ หรือว่าชายไทยที่สงสัยหลายๆคนได้ทั้งหมด แต่ก็เป็นแง่มุมมองชีวิตอีกด้านหนึ่งที่เป็นหยังสาวไทยหลายๆคนถึงบ่ยอม อ่า มองผู้ชายไทยอีก หรือหลายคนก็อาจสิ เอ่อ กลับไปใช้ชีวิตกับคนไทย เลือกคนไทยมาเป็นคู่ชีวิตอีกก็ได้ หลังจากที่อกหักหย่าร้างกับฝรั่งแล้ว จั่งซี้ก็มี มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เฮาสิเลือกอิหยังให้เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าเจ้าสิเลือกอิหยังให้ตัวเจ้า เอ่อ ยายรินก็ขออวยพรขอให้โชคดีมีชัยในทุกๆการตัดสินใจเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าท่านสิตัดสินใจไปในทิศทางใด เอ่อ ก็เฮาก็เคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆชีวิตย่อมต้องการสิ่งที่ดีๆให้ตัวเองอยู่เสมอๆ ไม่ว่าท่านนั้นจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นในทุกๆครั้งนะคะ ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพแล้วก็มีความสุข อ่า ในชีวิตประจำวันหลายๆเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย